Say ah.
เปิดลำโพงแล้วป่ะน่ะ
เปิดลำโพงเปิดลำโพง
ลำโพงแตกแน่
ของกูปรับไปในนี้ไม่ได้ปรับคุยแคส มาแล้ว
อุ้ยเชี่ยกดผิด อ๋อคอกี่ดิเหี้ยไอ้แม่
โดนอยู่ เออ
สวยมากน้อง
ใจเย็นดิพี่ชาย
ๆกูแหลกกูแหลก กูจะตาย
เชี่ยมึงเอามาดิ
นี่กูเก็บพวกมึงไว้สัตว์แม่ กูเก็บพวกมึงไว้เหี้ยไอ้สัตว์ใช่ไหม พวกมึงทำคุยกันเนี่ยเหี้ยโดน เหี้ยไอ้แม่
อีกคนบูทไมค์อีกคนตะโกนใส่ไมค์
โอ้ย เอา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 โตแม่งจนตายไอ้เหี้ย
เอาโต้มัน
กูกำลังแบบว่าความคิดอย่างเจน
ทำไมมันตีใกล้จังวะไอ้เหี้ย
ใครเขาให้มึงตีเอาไว้มึง skill เป็นวารัสใครเขาตีกันนี่
พี่กันอยู่กับน้องนะพี่เลี้ยงมันเนาะเลี้ยงน้องมันดีๆนะพี่ให้แม่งได้กินข้าวได้กินน้ำนะพี่อย่าให้แม่งแดกยาก
สอนแห่งพระเจ้า
พี่สอนแห่งพระเจ้าอ่ะ
เออ จงรับสอนแห่งความรักนี้ไป
สิบสี่วิ
จะตายในชีวิตจริง
Stop right there. ไอ้ที่มีแต่ไอเทมกดใช้นั่นเลยหว่า
นิเวศลงล่างไงสัตว์
ได้พี่ให้มันมา
เหี่ยวไรคำ
อย่าเดือข้าม
Get him up, let him get up, let him get up.
นี่คือล็อกขาล็อกขาทำให้โอ้โหแข็งแข็ง
โอ้ยเจ็บว่ะ เหี่ยวไรค
What you gonna do to me? Nigga, can I fight?
ใครตาย
อะไรวะนะ
ำ easy dog นี่ไง easy dog ไอ้สัตว์
พี่ด็อก
แอนเข้าแอน
ไอ้เชี่ยอะไรวะ โดนสกิล
เอ้ย เออ
อยากไปแล้วยอมแพ้
เห็นเลยหมด
เมื่อไหร่เราจะได้การเลไวแอนผู้อยากได้คอนเทนต์นะ
ยี่แค่นี้ยังไม่คอนเทนต์อีกเลย
อุ้ยจะเป็นลมไปส้นตีน
ตอนต้นต้นคลิปต้นคลิปเมื่อกี้เนี่ยเอาวะ
กูไม่คิดว่าการจะเป็นแบบ VTuber มันจะเหนื่อยขนาดนี้เลย เอามังกรดิเอามังกรดิ
ว้าว
แต่ถ้ามึงเป็นเอดมึงไม่เหนื่อยแล้วแถมมึงได้
เอาล้าหรอ
เป็นอะเล่นดอตทูดีกว่า
อันนั้นมัน พลังที่หยุดไม่อยู่
กูดิ
เลยการที่ตกลง
ไอ้คุยเอ้ยเย็ดแม่ยี่สุดนี้
มันหลังที่ไม่อยู่ อุ้ย
พลังเยี่ยมอยู่
เหี้ยพลังเย็นในสัตว์เนี่ยแม่จะอ้วก
เหี้ยพี่มึงมึงต้องมึงต้องตะโกนด้วยแล้วเว้ย อันติมึงชื่อ Chain of Corruption นะแต่โซ่นักการเมืองมึง
ไอ้เหี้ย
ไม่อยากโดนของหลาย
ใครไอเว้ย
กูเนี่ย
ถูกว่ะ ไม่ตะโกนไหนเหี้ยเรื่องไม่ตายเลยสัตว์
พี่ไอ้ชิ
คุยเนี่ยยี่สิบสูตรแล้วไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
มึงไม่ตะโกนไหนเหี้ยเมื่อกี้
โอเคโอเคพี่
มึงตะโกนมึงก็สแบนดังๆไงเหี้ยตายแล้ว
โอเคพี่
มึงไม่เข้าถึงมึงไม่ถึงมึงไม่ถึงไอ้เหี้ย
พี่ผมถึงมาสามตาแล้วพี่คอแห้ง
มึงก็กินน้ำดิของมึงต้องกินน้ำไม่ตัด
ไอ้เหี้ยมึงไอ้เหี้ยมึงว่ามัน
กูเจอช็อตเดมาเฟียยุติธรรมไปกูกรี๊ดเลย
แอน แอน
อะไรพี่
แอ น
อะไรอะไรพี่อะไร
จะปวดจริง
โอ้
อยู่พี่เอาเอาโค้กมาประคบนะ
ใช่ครับพี่
เออ
ตาย
ทำไมเราทำให้มันเย็นกว่าเดิมวะพี่
ทำไมทำไมทำไมน้องกูบางเป็นขี้อย่างนั้นเลยวะเนี่ย
พี่พี่เพิ่งด่าพี่เพิ่งด่าแล้วว่าตะโกนเสียงดังแล้วปวดหัวแล้วพี่ก็ให้มัน
กูไม่อยากจะได้เหี้ยทำไมไม่วางเป็นขี้เลยสัส ไอ้เหี้ยออกของแบบขี้มันก็ต้องวางเป็นขี้ดิวะ
พลังที่ไม่หยุดยั้งย่า
ไอ้ยูเขาไม่ตาย ไอ้เหี้ยรอดแผลตายจริงเลยมึง
ทำไมไม่ตายวะพี่ โถพี่เห็นไหมตะโกนก็เห็นช่วยได้เลย
ไอ้เหี้ยเกิน เยียวยาไอ้
เหี้ยไอ้เหี้ยตัวแดงว่ะ
อุ้ย
น้องโคตรร้อนแรง
แต่คอแดงกว่านะพี่ตอนนี้
ไม่เกินตัวแดงไอ้ความจริงคอแม่งแดง
ไอ้เหี้ยคอทั้งคอไอ้เหี้ยคอคอก็แดงนะไอ้เหี้ยตัวตัวแดงแล้วคอแดงกว่าไอ้สัส กูจะอ้วกไอ้
ว้า
คออุ่นเลยตอนนี้
ไอ้เหี้ยไม่ตันไปดิ
เอาดิวะเอามัน
โอ้โอ้
สวยอย่างนั้นแหละ โอ้โหตัวกูใหญ่จังวะ
ไอ้เหี้ยบางเฉียบ
ไอ้เบานะเมื่อกี้เบากว่าเดิมนะ
เฮ้ยใช่เหรอพี่ ผมเอ็นหลังอยู่ไงพี่ หยุดไม่อยู่พลัง
โอ้ยเล่นกันปกติไม่ได้หรอวะไอ้สัตว์ยังไม่
หยุดไม่อยู่ หยุดไม่อยู่พลังเหี้ย
ไอ้เหี้ยจะอ้วกไอ้สัตว์ไม่ไหวแล้วยังไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์ กูไม่ไหวแล้วเหี้ย
ไอ้เหี้ยแปลไทยส้นตีนกับเสียงตะโกนนี่สุดยอดจริง
มึงต้องหยุดกันเดี๋ยวนี้ไม่ไหวแล้ว
เชี่ยเราตาย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
กูถามจริงๆอะไรทำให้มึงคิดคอนเทนต์ได้อย่างนี้วะวันเนี้ย
เอลเอลไปเพื่อน
อยู่ๆคือแบบนึกจะทำก็ทำอ่ะนึกจะตะโกนก็ตะโกนเฉยเลยแล้วก็อ่านคลิปอ่ะ
ไปเถอะไอ้เหี้ยอย่ารอช้า
ไปเดินผ่อนคอยจะแตกแล้วเลย
เอ้ยเหี้ย
เยี่ยสูบสลัดแบบ
โว้ยไอ้สัตว์ที่แม่
นี่ปวดหัวไม่ไหววะ
เหี้ยทำไมกูต้องมาเจอเกมเหี้ยนี่ตอนนี้สัตว์นี่กูเล่นแค่ตาเดียวเองเนี่ยเออ โอ้
ขอวอร์มเสียงวอร์มเสียง
กันทุกคนนะตอนนี้
โอเค
ไอ้เหี้ยแค่วอร์มแล้วนะไอ้สัส
ซ้อมไว้ซ้อมไว้ ช่วงนี้แบบว่ามีโปรเจกต์ร้องเพลงบ่อยกูต้องวอร์มเสียงแบบว่าพร้อมแบบร้อง
โปรเจกต์ร้องเพลงบ่อยแล้วมึงทำตัวอย่างเงี้ยนะ พี่ไปถึงกูปิดเลย
กูปวดหัวจี๊ดเลย
ในเวลาของช่างตีเหล็กแล้ว
ดูบุหรี่แล้ว นอนดีกว่า
มันเป็นช่างตีเหล็กหรือเปล่าไม่รู้ละ
พี่ไม่ได้อยากพี่ไม่อยากได้ยินเสียงไอ้อันกอมขอไอ้กอมขอนอนนะพี่
นอนอะไรวะหมี่อะมาไม่ถึงเลย
ฮะ จ่ายตังค์ไปก่อนแล้วกันไม่ไหวละ
เฮ้ยเพื่อนกูตีไม่เข้าเลย
เกมเนี่ย
พอกินมื้อเช้าก็ไหวแล้วปวดหัวจัด
เกมมันแบบ
เจอแอล
มึงก็พยายามกันเกิน
แอลตาเดียว
ปั๊มเหมือนกัน
เสียงสะท้อนมากมาก
กูไม่อยู่กับทีโม่เลยไอ้เหี้ย
กูโดนอีกแล้ว
ตาตรึง
เบาเบาไอ้สัตว์เบาเบายอยอ
<laughs>
อันติ
อันเตีย
อันติเรียกแพะ พอแพะจะวิ่งมาถึงกดอันติตามวิธีไปการโมกแพะเลือกทิศทางได้ เดี๋ยวมาอะไรกัน เดี๋ยวคอนเทนต์
และดูใช้ยากจัง
ตูม
เอ้า
เดมาเซียยุติธรรม ไม่ได้วะเฮ้ยจบแล้วแม่งตะโกนดังไม่พอแต่หน้าค่อยเอาว่าแม่ง เดี๋ยวกูลงมาแก้
มาเสียอยู่ที่ทำ
เดี๋ยวกูลงมาแก้ใหม่หน่อยเพื่อน
ใกล้ตายแล้วด้วยไป
ชิเน่ ย่า
ไอ้เหี้ยไม้ตัด
เอาความยุติธรรมไม่สัตว์ เออความยุติธรรม
ไอ้เหี้ยพระเอกอนิเมะ
แล้วตอนยากไม่ใช่เลยนะ ตอนเบ่งพลัง
กูว่าเราต้องแบบมีความเร็วมากกว่านี้เว้ย
เริ่มเริ่มพูดเบาลงเรื่อยๆแล้วพูดปกติเริ่มเบาลงเรื่อยๆ
พลังเราต้องมีมากกว่านี้เว้ยเพื่อนมอตโตมอตโตมาเต้เย้
What the fuck เหี้ยอะไรเนี่ย
บอกเลยเหี้ยอยู่ดีสัตว์อยู่แม่
ความยุติธรรมไม่มีอยู่จริง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ความยุติธรรม เยี่ยมลาดกูไอ้สัส
เสียงโคตรสิ้นหวังเลยตอนมึงรักกูเลย
ไอ้เหี้ยความยุติธรรมไม่สูญเปล่าเลย
แหว
เราแพ้ป่ากูขั้นสองอะ
กูว่ามันต้องมีบางอย่างผิดพลาดป่ะเพื่อน
ไม่ทำผิดพลาด
เหี้ยอะไรผิดพลาด
ความยุติธรรมไม่มีการพ่ายแพ้ดีวะ
คนที่ทำมีการพ่ายแพ้
อีโม่แม่งจะล่อกู
นั่นนั่น
เราแบบว่าเราจะสามารถแบบก้าวข้ามตรงนี้ไปได้เว้ยอุปสรรคทุกอย่างเราสามารถก้าวข้ามไปได้เว้ย เชื่อกู
ใช่วะ เช่นอย่าง
เอ้าได้
ไอ้เหี้ย What the fuck
เห็นไหม
ไอ้เหี้ยโคตรหลอนอะไอ้สัตว์ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยกูไม่ไหว
เราแค่ต้อง
ไอ้เหี้ยไม่ได้ตั้งใจจะให้โดนมังกรด้วยซ้ำ
ไม่ไหว
พาส ไอ้เหี้ยกูโดนทีมว่าตาบอด
เมื่อเกิดอะไรขึ้นที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
กูเป็นใครเนี่ยที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว กูปล่อยกูไปเถอะ
ที่ไหนเนี่ย
กูขอเลยกูไม่ไหวแล้ว
เหี้ยหลอนหลอนแบบไม่ไหวเลย
ไอ้สัตว์ใครไหวก็อยู่ต่อไปนะไอ้เหี้ยว่า
ไอ้เหี้ยวิทย์แม่งไม่ได้เล็งมังกรด้วยซ้ำมันแม่งโดนมังกร ได้ด้วย
โคตรเหี้ยเลยสัส
แอนเราแค่พาสอัลตาเว้ย
อย่าพาสเอาต้าไอ้สัตว์
<laughs> เนี่ย สวยเพื่อน
นั่นแหละที่มึง
สวย
มันไอ้เหี้ย
สแมัช
ไอ้เหี้ย ยีสแมส
เออ หนึ่งพันบาทขอบคุณครับ
ไอ้เหี้ยจะตายแบบจริงจังเลยอะ
มันคราฟของให้เพื่อนได้ด้วย
ไอ้มันมันอัปเกรดของให้เพื่อนได้เลยอัปเกรด mythic ให้เพื่อน
ทำไงวะ
กดที่ขวา
เอาเอาเอาไม้เอาสเต็กสองอันมาเรียงกันนะแล้วก็เอาเหล็ก
เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มาเรียงกันสามอันข้างบน
ไม่ใช่ไม่ใช่
น้อง
แล้วไงต่อ
แค่นั้นแหละ แต่ของของไอ้ไฟอะมีดแม่งติดไฟอะไร
เออไปความยุติธรรมเดิมมาเสีย
เอาไม่ได้เลยพี่
ไอ้เหี้ยมึงมึงให้แบบเดมาเซียกูมี
ลงมาแล้ว
cooldown บ้างไม่ได้เหรอไอ้เหี้ย
ไอโอเหรอ
เบาลงแล้วเหี้ยมัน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 เบาขึ้นอ่ะ
เนี่ยความยุติธรรมเดิมมาเสีย
ไม่ใช่แต่แต่พอมอง L L จะอ้วก
พี่ความยุติธรรมนะไม่ใช่ของมาล้อเล่นนะเว้ย
ความความยุติธรรมคือส้นตีนนี่เหี้ยส้นตีนนั่นแหละคือความยุติธรรมเข้าใจไหมไอ้เหี้ย
ของก็เช่นกัน
แล้วถ้ามึงยังไม่เข้าใจถึงความเป็นยุติธรรมไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงจะได้เจอกู
พี่หลักสูตรนี้มันไม่มีสอนแต่ ยู เอ
ตับฟัก
ความยุติธรรมไอ้เหี้ย อัดคลิปเลยไอ้เหี้ยอัดคลิปเลยสัตว์ส้นตีนไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
แย่เลย
เดี๋ยวมันอัดอยู่ตลอดไอ้เหี้ย
ไม่รู้อะ
สวัสดีครับอย่าไปรู้จักนะครับเหี้ยคนที่ไอ้สัตว์ ไม่ไหวสักคน
พี่อย่าพูดชื่อจริงพี่อย่าพูด
เตียนด้วยไอ้เหี้ยมิกกี้ด้วยไอ้เหี้ยมึงกี่ตัวไงสัตว์มึงก็ตัวดีเลยเหี้ยตัวทงไอ้สัตว์มิกกี้ไอ้เหี้ยเจ็บแม่
นะ
มิกกี้มิกกี้พี่โดนงูกัด
พี่อยู่บนสวรรค์เนี่ยลงมา
ได้พี่เดี๋ยวผมอมให้
พี่โดนงูกัด ดูดดูด
ไปดูใคร
เดี๋ยวผมอมให้พี่
<laughs>
ความคิดเดียวกันหมดสี่คนเลย
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวปาดมังกร
มิกกี้พี่โดนพี่
โดนทีเขา
พี่โดนพี่ตายเลยมิกกี้
พี่ได้
มิกกี้ไม่ดูพี่
เป็นไรโดนตีทีเขาอ่อนเลยเหรอ
พอพูดถึงงูกัดแล้วทุกคนไม่คิดถึงดูควยกันเลย
พี่มิกกี้ไม่ดูพี่เลย ตายเลย
เดมาเซีย อ้าวกูเก่ง
โคตรแย่เลย
อันน่ะ
เออ
เราเราจะชนะมันด้วยเพื่อน
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมาเสีย
One Your team has destroyed a turret.
Later.
พี่ถอยถอย
วิ่งไปไม่เอาปืนจ่อหัว
เฮ้ยใครก็ได้สวดมันดิ เอมี่เข้าดิ
อะไรล่ะ
เข้าไปเข้าไปแบบเรียก skill ทีโมให้กูอะ
อะไร
ว่าใครไม่มีใครเข้ากูเลย ความยุติธรรมไปความยุติธรรม
มาเสีย
เดมาเซียยุติธรรมเออเฮียกดตอนยาก กูว่าเราต้องแยกดันดีกว่าไหม
เฮียเราต้องแยกกันเล่นไว้สัส
<laughs>
มาแล้วเจอกัน
เฮ้ย
ไปเลยเหี้ยแฟงแก่
มิกอยา
ไอ้เฮียต้องเฮอริเคนจริงเหรอวะไอ้สัสไอ้เฮียตอนนี้กูต้องออกเฮอริเคนเหรอเนี่ย
อย่ายอมแพ้เพื่อน
ไอ้เฮีย ใครไว้สัตว์ใครกดยอมแพ้ ไอ้เฮียใครสัตว์แม่มึงสารภาพมาแต่นี้เฮีย
เพื่อนเพื่อนอย่าเพิ่งยอมแพ้
พวกมึงกดยอมแพ้เฮียพวกมึงดูถูกความยุติธรรมของไอ้เฮียหวยสัตว์
ถ้าในเกมเปิดไมค์ได้นะเหี้ยแม่งโคตรเหี้ย
บอกเลยว่ากำลังใจมันแบบเหิม
เพื่อนดีมึงยอมแพ้
<laughs>